ยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอโนนแดง ประเพณีบุญบั้งไฟ เลื่อมใสหลวงพ่อภู่ งามหรูผ้าขาวม้า โอชารสข้าวหอม งามพร้อมบึงใหญ่ วิถีไทยงามตา อำเภอโนนแดงเป็นหนึ่งใน 32 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดนครราชสีมา ระยะทาง 75 กิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 5 ตำบล 65 หมู่บ้าน 6 ท้องถิ่น เป็นสังคมในเมืองกึ่งชนบท ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ผู้อาศัยในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและเด็กวัยเรียน จึงต้องมีการทำงานแบบบูรณาการกับทุกภาคส่วน ให้สอดคล้องกับปัญหาภายใต้บริบทของพื้นที่ ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้มีนโยบายขับเคลื่อนการพัฒนา1+11 Agenda โคราชเพื่อโคราชปลอดภัยสัมฤทธิ์ผลยั่งยืน โดยอำเภอโนนแดงได้นำนโยบายขับเคลื่อนมาบริหารจัดการในรูปแบบพชอโนนแดง โดยกำหนดวิสัยทัศน์ไว้คือ คนโนนแดงไม่ทอดทิ้งกัน ด้วยพลังการทำงานที่สร้างสรรค์ของคณะทำงาน ได้มีการสร้างความเป็นเจ้าของในการพัฒนาคุณภาพชีวิตครอบคลุมทุกภาคส่วน มีการขับเคลื่อนการทำงานที่สอดคล้องจากระดับอำเภอ ไปสู่การปฏิบัติระดับตำบล และระดับหมู่บ้าน ในรูปแบบคณะกรรมการหมู่บ้าน การขับเคลื่อนการพัฒนา1+11 Agenda โคราช ปกป้องเชิดชูสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการบริหารราชการตามหลักธรรมาภิบาล อำเภอโนนแดงจัดกิจกรรมตามพระราชพิธีสำคัญของชาติ จัดกิจกรรมจิตอาสาเป็นประจำทุกเดือน โดยได้รับความร่วมมือจากหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน พ่อค้าคหบดี นักเรียนและประชาชน ในพื้นที่อำเภอโนนแดงร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง นอกจากนี้อำเภอโนนแดงได้กำหนดเรื่องสำคัญในการขับเคลื่อนจำนวน 9 ประเด็นดังนี้ ประเด็นที่ 1 มหัศจรรย์ 2,500 วัน อำเภอโนนแดงได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทุนมนุษย์ที่มีคุณภาพ ซึ่งจะเป็นทรัพยากรที่สำคัญในอนาคต เป้าหมายคือ เด็กโนนแดง แข็งแรง ฉลาด พัฒนาการ มีการเปิดบัญชีกองทุนมหัศจรรย์พันวันพัฒน์จำนวนเงินกว่า 150,000 บาท มีการจัดกิจกรรมลูกนายอำเภอ โดยนายอำเภอจะลงเยี่ยมรับขวัญเด็กแรกเกิดในพื้นที่ มีกิจกรรมมอบเงินล้านรับขวัญหลานย่าโม ซึ่งเป็นการประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ ได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ใส่บาตรนมจืดในงานพระราชพิธีสำคัญของอำเภอ และบูรณาการกับการจัดกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมในทุกตำบล กองทุนนมจืดจำนวนกว่า 25,000 กล่อง มีการจ่ายยาน้ำเสริมความฉลาดในเด็กอายุ 6 เดือนถึง 5 ปีทุกวันศุกร์ โดยอสม ผู้นำและครูพี่เลี้ยงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและนักเรียนชั้นอนุบาล ในพื้นที่เพื่อเสริมสร้าง IQ ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานเบาหวานหายได้ คนโคราชนับขาบได้ อำเภอโนนแดงได้ดำเนินการค้นหากลุ่มเป้าหมาย เพื่อเข้าร่วมกระบวนการโรงเรียนเบาหวาน ทั้งกลุ่มเสี่ยง กลุ่มป่วย และกลุ่มผู้สนใจ เพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดในชุมชน โดยมีการเปิดคลินิกเบาหวานหายได้ในโรงพยาบาลโนนแดง รพสตในสังกัดทุกแห่ง อำเภอโนนแดงดำเนินการเปิดคลินิกเบาหวานหายได้จำนวน 2 รุ่น นักเรียน 54 คน โดยดำเนินกิจกรรมตามหลักสูตรโรงเรียนเบาหวาน 7 สาระการเรียนรู้ 12 สัปดาห์ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนเบาหวานวิทยาอำเภอโนนแดง สามารถลดยาได้ 25 ราย ร้อยละ 16.30 และหยุดยาได้จำนวน 4 ราย ร้อยละ 7.41 ในกลุ่มปกติและกลุ่มเสี่ยง ได้ขับเคลื่อนผ่านการดำเนินงานผู้ว่าพานับขาคนโคราชลดน้ำหนัก 1 ล้านกิโล ผลงานอำเภอโนนแดงมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 10,404 คน ลดน้ำหนักแล้ว 2,223 กิโลกรัม ประเด็นที่ 3 การป้องกันโรคติดต่อในชุมชน ขับเคลื่อนผ่านโนนแดงเมืองสะอาดปลอดลูกน้ำยุงลาย มีนวัตกรรมโนนแดงโมเดล โดยเน้นการควบคุมลูกน้ำยุงลาย มีการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทุกวันศุกร์และรายงานให้ท่านประธานพชอทราบทุกสัปดาห์ มีการประกวดหมู่บ้านโนนแดงสะอาดปลอดลูกน้ำยุงลาย ส่งผลให้ปี 2567 และปี 2568 อำเภอโนนแดงมีอัตราป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกเพียง 69.76 ต่อแสนประชากร ไม่มีอัตราตายด้วยโรคไข้เลือดออก ไม่มีการระบาดในเจเนเรชันที่ 2 ประเด็นที่ 4 การดูแลผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางแบบครบวงจร อำเภอโนนแดงได้บูรณาการทุกภาคส่วนในการดูแลผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบาง ทั้งการสร้างอาชีพ การปลูกผักปลอดสารพิษ รวมทั้งได้รับเมตตาจากเจ้าคณะสงฆ์ออกเยี่ยมผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ โดยมีการจัดตั้งศูนย์สาธารณสงเคราะห์พระสงฆ์อำเภอโนนแดง ณ วัดบ้านจากตำบลโนนแดง นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนตามชุดสิทธิประโยชน์ มีการจัดตั้งศูนย์สุขใจใกล้บ้าน ณ เทศบาลตำบลโนนแดง และเทศบาลวังหิน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา พัฒนาความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครราชสีมา ยังได้สนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงที่อยู่อาศัยผู้สูงอายุ เพื่อบ้านที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุกว่า 800,000 บาท มีการสนับสนุนงบประมาณในการช่วยเหลือทุนเลี้ยงชีพแก่กลุ่มเปราะบาง จากองค์กรต่างๆ กว่า 1 ล้านบาท มีการรณรงค์ให้มีการมอบพวงหรีดแพมเพิร์สหรือพวงหรีดข้าวสารอาหารแห้งเพื่อส่งบุญต่อ ในการช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ในพื้นที่ต่อไป ประเด็นที่ 5 การดูแลผู้ป่วยสุขภาพจิตและยาเสพติดในชุมชน อำเภอโนนแดงได้จัดตั้งทีม3เกอบวก1คือ ทีมผู้นำ หมอ อสม และท้องถิ่น ในการติดตามเยี่ยมผู้ป่วยจิตเวชและผู้เข้ารับการบำบัดยาเสพติด มีการจัดทีมในการค้นหาผู้เสพยาเสพติดที่ต้องการเข้ารับการบำบัด มีการเยี่ยมติดตามหลังการบำบัดทุกเดือนโดยทีมพชม พชต จำนวน 38 ราย มีการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพโดยอปท มีการจัดตั้งคลินิกจิตเวชในโรงพยาบาล มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุในกรณีพบผู้ป่วยจิตเวชในชุมชน โดยเครือข่ายทุกภาคส่วน ปัจจุบันมีการจัดตั้งศูนย์โนนแดงมินิธัญลักษณ์เพื่อบำบัดฟื้นฟูผู้ติดสารเสพติดในพื้นที่อำเภอโนนแดงและใกล้เคียง ประเด็นที่ 6 การดูแลสุขภาพพระสงฆ์ มีการจัดตั้งโรงเรียนเบาหวาน นอกจากนี้ได้มีการขับเคลื่อนสิทธิด้านสุขภาพ มาตรา 12 ภายในพื้นที่ มีการจัดตั้งสถานชีวภิบาล ณ วัดบ้านจาก มีการอบรมพระศิลานุปถากในการดูแลพระสงฆ์ที่อาพาธ มีการจัดกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมอำเภอพูนสุขในทุกตำบล ภายใต้แนวคิดชวนพี่ชวนน้องนุ่งผ้าไทย ตักบาตรทำบุญแบ่งปันน้ำใจ เพื่อสร้างจิตสำนึกในการดูแลพระสงฆ์ การแบ่งปันช่วยเหลือกันในชุมชน และส่งเสริมอัตลักษณ์การสวมใส่ผ้าไทยในชุมชน มีการจัดถุงยังชีพจากกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อส่งต่อแก่ผู้ยากไร้กว่า 2,000 ชุด นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์แปรรูปในชุมชน ในกิจกรรมตลาดนัดขาดทุน และกลุ่มลายตลาดนัดโนนแดง เป็นการกระจายรายได้ เสริมสร้างอาชีพและรายได้อย่างยั่งยืนให้แก่คนในชุมชน ประเด็นที่ 7 การลดการเกิดอุบัติเหตุอำเภอโนนแดงบูรณาการกับทุกภาคส่วนในการลดการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ การแก้ไขจุดเสี่ยงในพื้นที่ การซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่ทำให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่อำเภอโนนแดงลดลงทุกปี ประเด็นที่ 8 การจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมอำเภอโนนแดงได้มีแนวทางในการสร้างความมั่นคงทางอาหารผ่านการขับเคลื่อน 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน ตามโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน วัดนี้มีรักปลูกผักแบ่งโยมดำเนินการพร้อมกัน 65 หมู่บ้าน โดยมีศูนย์สาธิตแลกเปลี่ยนเรียนรู้จำนวน 5 หมู่บ้าน 5 วัดใน 5 ตำบล สร้างแหล่งศึกษาดูงานและแหล่งเรียนรู้ บ้านหนองโจดในการจัดการขยะแบบบูรณาการ สั่งการให้ทุกหลังคาเรือน และหน่วยงานราชการในอำเภอ มีการจัดการขยะในครัวเรือน โดยการทำถังขยะเปียก ประเด็นที่ 9 หยุดฝุ่น หยุดเผา หยุด PM 2.5 อำเภอโนนแดง ขับเคลื่อนมาตรการหยุดฝุ่น หยุดเผา หยุด PM 2.5 พร้อมกันทั้งอำเภอ ความภาคภูมิใจอำเภอโนนแดง ได้รับคณะศึกษาดูงานมากมาย และได้รับโล่เชิดชูเกียรติอำเภอสุขภาพดี ระดับแพลตินัมพลัสประจำปี 2568 จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข โล่ประกาศเกียรติคุณ โคราชเมืองสะอาดปลอดลูกน้ำยุงลาย ประจำปี 2567 รางวัลหมู่บ้านต้นแบบ 1 อำเภอ 1 หมู่บ้านยั่งยืน จังหวัดนครราชสีมา ประจำปี 2568 และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย จากภาพรวมที่กล่าวมาข้างต้น การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ไม่ใช่การพัฒนาด้านสุขภาพเพียงด้านเดียว แต่เป็นงานพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ครอบคลุมทุกมิติ ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน มั่นคง และมีต้นทุนทางชีวิต ให้ครอบคลุมมิติต่างๆ ทั้งมิติทางสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม สันติภาพ และสถาบัน และมิติหุ้นส่วนการพัฒนา โดยปัจจัยแห่งความสำเร็จมาจากผู้นำมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มีการสร้างเป้าหมายที่ตรงกัน คือ คนโนนแดงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีการดึงทรัพยากรในชุมชนให้มามีส่วนร่วม ทั้งคน เงิน ของ สร้างทีมงานที่เข้มแข็ง สร้างความเป็นเจ้าของชุมชนโดยชุมชน และทั้งหมดนี้คือ คนโนนแดงไม่ทอดทิ้งกัน